ธรรมบทภาคที่ 3 แปลโดยพยัญชนะยกศัพท์ เรื่องบุรุษผู้เป็นโรคเรื้อนชื่อว่าสุปพุทธะ แก้อรรถ นักศึกษาเปิดหนังสือไปหน้า 131 เริ่มตั้งแต่ตัทธะจรันตีติเป็นต้นไป อโถ อันว่าอรรถว่า กโรนตาวิจารันติย่อมเที่ยวกระทำอยู่ อกุสลังเอวะ ซึ่งอกุศลนั่นเที่ยว อิริยาปเทหิ ด้วยอิริยาบถทั้งหลายจตุหิสี อิติดังนี้ ตถาปเรสุในบททั้งหลายเหล่านั้นหนา พระสัแห่งบทว่าจรันติ อิติดังนี้ ชนา อันว่าชนทั้งหลาย อาชานันตา ผู้ไม่รู้อยู่ อิทะโลกัตถังจา ซึ่งประโยชน์ในโลกนี้ด้วย พระโลกัตถังจา ซึ่งประโยชน์ในโลกอื่นด้วย พาลานามะชื่อว่าพาล อิทาปเท ในบทนี้ว่าพาลา อิติดังนี้ อโถ อันว่าอรรถว่าทุปปัญญา ผู้มีปัญญาอันโทษประทุษร้ายแล้ว อิติดังนี้ พระแสงบทว่าทุเมธา อิติดังนี้ อโถ อันว่าอรรถว่า อมิตาภูเตนะ เวรินา วิยะ เป็นราวกับว่าคนมีเวรผู้เป็นอมิตรเป็นแล้ว หุตวาเป็น อิติดังนี้ พระแสงบทว่า อมิเตเนวะ อิติดังนี้ อโถ อันว่าอรรถว่า ติขินพลัง เป็นกรรมมีผลกล้าแข็ง ติขินพลังคือว่าทุกขพลัง ทุกขพลัง เป็นกรรมมีผลนำมาซึ่งความทุกข์ อิติดังนี้ ปรัสสะแห่งบทว่ากตุกพลัง อิติดังนี้ เทศนาวสาเน ในการเป็นที่สรงแห่งเทศนาพหูชนานว่าชนทั้งหลายมาก ปาปุนิงสุบรรลุแล้ว อริยผลานิซึ่งอริยผลทั้งหลาย โสตาปฏิภราทีนี้มีโสดาปฏิผลเป็นต้น อิติดังนี้แล สุปาพุทธ กุฏิวัตถุ อันว่าเรื่องแห่งบุรุษผู้เป็นโรคเรื้อนชื่อว่าสุปพุทธะนิธิตังจบแล้ว